เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งานประกาศนะครับวันแห่งความจริง เรามาเกาหลีก็เพื่องานนี้นะครับงานประกาศ Asia ห้าสิบ Best Restaurant หรือร้านอาหารที่ดีที่สุด ห้าสิบ อันดับของเอเชีย
Number one is.
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเรามาร่วมงาน Asia ห้าสิบ Best สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะไปงานเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน และวันนี้เราจะไปกินกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ซึ่งแขกคนนั้นก็คือเจไฝนั่นเองครับ
มาที่นี่นะครับทุกร้านก็ขายเหมือนกันหมดก็คือเขาเรียกว่าเหมือนแบบแพนเค้กถั่วเขียวเจ้านี้เพื่อนที่เป็น foodie เกาหลีเขาบอกว่าอร่อยสุดเด็ดสุดเดี๋ยวเราลองไปกินดูว่า ถั่วเขียวแพนเค้กเขาเป็นยังไง เขาบอกมันเป็นไอ้เหมือนถั่ว เขาเรียกว่าถั่วเขียวนะ
ถั่วเขียว
ได้ไหวลองกินนี้ยัง นี่ มาน้องบีน
ยังเอาหัวไชเท้าเลย
ใช่มันเหมือนถ้าเกิดว่าเมืองไทยเขาเหมือนในเขาเรียกอะไรนะเหมือนนมกุยช่ายนะ อ่ะกิน อืม เหมือนนมกุยช่ายอ่ะแต่อร่อย นี่ครับ นี่เขาเรียกยุเกะ เนื้อดิบ กับลูกแพร นี่อันนี้เห็นไหมเจ๊ไหม นี่เราจะบอกเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้นะ
เดี๋ยวจะบอก
เมื่อคืนเนี่ยกินไปทั้งจาน
กินคนเดียวทั้งจานเลยเหรอ
มันเยอะอ่ะ แล้วเขาก็อิ่มกันอ่ะ
อันนี้ของโปรด ใครไม่รู้บอกว่าเจ๊ไฝชอบกินเนื้อมากอยากคิดว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องมีเนื้อกินได้ทั้งจานนะ อืมฟินมากอร่อยมาก เจ๊ไฝรับประกันว่าอร่อยมากแล้วมีลูกแพรมันทำให้สดชื่นนะ
มีลูกแพร
อืม
มีความสุขมากๆขอให้
มีความสุขมากๆนะครับ เออ
มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
เชฟต้น
ฮัลโหล
โอ้
감사합니다
ยาย แฟน ดูขยัน
ถ่ายรูป ขยันนะขยันเหมือนกันไง
อู้น้ำตาไหลนะ
นี่ครับเมื่อกี้ก็เจอกันไปแล้วเพื่อนสนิทของเจ๊ไฝนะครับเจอกันแล้วแบบสนิทกันมากร้องห่มร้องไห้ก็เป็นร้านหนึ่งในร้านที่ดังที่สุดนะครับนี่ผมมากินรอบที่สองแล้วเขาเรียกว่า queen ของ street food เกาหลีนะครับเหมือนเขาบอกเจ๊ไฝเป็นแบบว่า queen ของ street food ที่เมืองไทยเนาะอันนี้ queen ของ street food ที่เกาหลีบางคนบอกเฮ้ยเป็น hype หรือเปล่าแบบว่าดังอย่างเดียวอร่อยหรือเปล่าอร่อยเลยครับร้านนี้แล้วคือเขาทำแบบสดๆ เขาบอกให้กินก็คือ เกี๊ยวเนี่ยก็คือกินแยกก่อนจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินแยกเลย อืมอร่อย เหมือนนมเกี๊ยวซ่าแต่แบบนิ่มกว่า ไม่รู้ว่า homemade เพราะแบบว่าไส้ข้างในนุ่มมาก โอ้ นี่ฮะ หืม เส้นอร่อยมาก เหนียวนึบอ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าอูด้งปกติมันจะนิ่มๆใช่ไหมอันนี้กินแล้วมันแบบเด้งๆสู้ฟัน อืม
네, 네.
ซุปแบบอารมณ์แบบ พริกไทย เหมือนเกาเหลาหมูบ้านเราแต่ใส่สาหร่ายอ่ะ อารมณ์นั้นเออ ชินจ้ามาชิเซโย
진짜 맛있어요.
เนี่
여기도 태 국 셰프님이세요.
ย
네.
ขอบคุณครับ นี่ครับแล้วเริ่มแล้วนะครับงาน Asia ห้าสิบ Best Restaurant ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมก็คืองาน Chef Feast มันก็คือเป็นเชฟเนี่ยที่อยู่ในอันดับหนึ่งถึงร้อยเนี่ยของเอเชียมารวมตัวกันมา hang out ทุกคนที่มาที่เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าใครอันดับที่เท่าไหร่เป็นเหมือนแบบเขาอยากให้เชฟมา hang out กันมาสนุกสนุกคลายเครียดก่อนประกาศละกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศกัน
Hello and good evening to you all. Um, and on behalf of fifty Best, I am truly delighted to welcome you to Asia's fifty Best Restaurants twenty twenty-four, sponsored by San Pellegrino and Acqua Panna.
เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งานประกาศนะครับวันแห่งความจริง <laughs> มาเกาหลีก็เพื่องานนี้นะครับงานประกาศ Asia ห้าสิบ Best Restaurant หรือร้านอาหารที่ดีที่สุด ห้าสิบ อันดับของเอเชียก็หวังว่าร้านอาหารไทยจะทำได้อันดับดีๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างในใครหนึ่งในห้าสิบเป็นใครบ้าง
Come on.
Come on. Congratulations. Congratulations. รางวัลนี้ก็คือเป็นรางวัลที่สำคัญมากนะครับว่าเป็นรางวัลที่จัดอันดับร้านอาหารที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับผมก็ปีแล้วเมืองไทยก็ทำได้ดีมากปีนี้ก็หวังว่าจะทำได้ดีอีกนะครับผมแล้วก็อาหารไทยเราต้องพัฒนาไปอีกแน่นอนครับผมตอนนี้เราก็ถือว่าอยู่สูงมากแล้วแต่ต้องดีขึ้นอีกสูงขึ้นอีกก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับคนไทยเราเองด้วยนะครับผมทุกทุกภาคส่วน แล้วก็เชฟไทยของเราเองด้วยก็หวังว่าอาหารไทยวันหนึ่งจะได้ไปยืนที่สุดของโลกนะครับผม นี่ก็มาเจอหนึ่งคนนะครับเชฟแพมยินดีด้วย ทุกคนได้อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ปีนี้ Best Female Chef คือแพมแน่นอนก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ Best Female Chef คือเชฟผู้หญิงที่ดีที่สุดในเอเชียปีนี้ก็เป็นของเชฟแพมนะครับร้านโพธงของเมืองไทย แน่นอนครับผม
เดี๋ยวรอลุ้นเชฟต้นด้วยนะคะ
At number twelve, and we're in Bangkok. It's last year's number one, Le Du. The winning venue is an intimate spot serving a heartfelt menu led by two Thai siblings who set up the restaurant to honor their grandmother. From Chef TON and his brother Tam in Bangkok. At number six on the list, the winner of the Jin Mari Art of Hospitality Award twenty twenty-four is Nusara. Congratulations, gentlemen, and to the entire team at Nusara.
นี่ครับก็จบไปแล้วนะครับผมนี่ award ปีนี้ก็อาจจะตกลงมาไม่เป็นตามที่คาดหวัง แต่อย่างน้อยก็มีรางวัลติดไม้ติดมือ เป็น Best Hospitality Award ของนุสลานะครับ ก็คือรางวัล service ดีเยี่ยมนะครับของเอเชีย แล้วก็เราก็ต้องพยายามใหม่ อันนี้เป็นการทำให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีขึ้นมันมีลง แต่สุดท้ายแล้วเรายังต้องพยายามสิ่งที่เราทำต่อไป แล้วปีหน้าเราก็ยังมาลุ้นกันใหม่ได้ครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับปีหน้าที่ไหนไม่รู้แต่ว่าเอเชีย ห้าสิบ Best แน่นอนครับ